สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นขาตั้งคีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับผม พกพาง่ายนะครับผมพับเก็บได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แข็งแรงนะครับผม ตั้งได้จริงนะครับผมประกอบง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล็อกนะครับผม จริงๆมันก็จะมีที่เอาไว้ล็อกสายไว้เกี่ยวสายห้อยๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ใส่ไว้นะครับ <coughs> นี่ครับ นี่ครับแข็งแรงครับกดแรงๆเลยไม่ต้องห่วงครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านของเรานะครับ Your Guitar Shop นะครับผมทักเข้ามาในเพจนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับรุ่นนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ